ขอเสียงดังๆให้กับณนนท์กรพัฒน์และต้าเหนิงกัญญาวี
สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้เจอกันบ่อยนะฮะช่วงนี้
โอ้ เจอกันบ่อยสุดๆครับ
เออเอาฝั่งนี้ก็เจอกันบ่อยเหมือนกัน
เออ
อ่า
เฮ้ยแต่ต้องบอกเลยต้าเหนิงทุกคนสัมผัสได้ถูกไหม สวยวันสวยคืนมาก
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหม สวยตะโกน
เออ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆไอ้ไม่มองเลยอันนี้พูดจากใจจริงนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากน้องๆมาร่วมงานของเราในวันนี้ด้วยนะครับอ่ะทักทายแฟนๆได้เลยต้าเหนิงก่อนเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์ข้างหลัง สวัสดีค่ะต้าเหนิงค่ะ
เย้
สวัสดีครับณนนท์ครับผม สวัสดีครับ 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 ครับ
เอาให้ครบนะฮะมีหลาย
เอาไว้ครบ
มีหลายทางมากมีหลายทางมาก
ฮะ ครับผม
ใช่แล้วเอางั้นทราบมาว่าเป็นแฟนๆของ Guardians of the Galaxy อยู่แล้วแล้วไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
โอ้โหตั้งแต่วอลลุ่มแรกอ่ะ
วอลลุ่มแรกเลย
ใช่ดูกันตั้งแต่เฟสหนึ่งพูดง่ายๆ
จริงก็เล่าเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยย้อนให้ได้ฟังหน่อยถ้าแบบมันคือกี่ปีที่แล้วครับเก้าปีที่แล้วเนาะ
สองพันสิบสี่
สิบสี่
สองพันสิบสี่
นะฮะ Guardian Volume หนึ่งเนี่ย
เออเล่าหน่อยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างใครอยากเริ่มแชร์ประสบการณ์ตอนนั้นก่อนดี
ตอนตอนตอนนั้นเรียนอะไรกันอยู่ครับเรียนชั้นไหนกันอยู่
เออ
ตอนนั้นผมสิบสี่
โอ้โห
สิบสี่นะ
ตอนนั้นผมสิบสี่ผมอยู่ประมาณมสอง
อ่าฮะ
ใช่ก็เราก็ดูนี่แหละเราก็ตอนนั้นคือหลังจาก Avenger เนาะ Avenger หนึ่งเราก็โอเคเราเริ่มติดตามแบบ เอ็ม ซี ยู อย่างจริงจังแล้ว
เออ
อืม
แล้วก็มีหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า Guardian of the Galaxy เราก็ไม่รู้ว่า กลุ่มนี้นั่นเป็นใคร กลุ่มนี้นั้นมาจากไหน
เออ
เราก็โอเค ในเมื่อมันเป็นหนัง เอ็ม ซี ยู เราก็เข้าไปดู
เออ
เราชอบมากเลย
หลงรักเลย
หลงรักเลย
ชอบชอบตรงไหนสุดในหนัง Guardian
จริงๆเสน่ห์ของ Guardian มันคือเรื่องมิตรภาพแหละ
อ่
มันเรื่อง
เออ
า
มิตรภาพต่างต่างสปีชีส์ต่างพันธุ์ที่แบบว่าโอเค
เออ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 
ปีเตอร์ควิลมาจากนี่กรูทมาจากนู่น แล้วก็มารวมที่เดียวกัน แล้วก็เป็นมิตรภาพ แล้วก็ทุกคนก็ออกผจญภัยไปพร้อมกันอะไรเงี้ย อีกเสน่ห์หนึ่งของเรื่อง
อืม
Guardian เนี่ยก็คือ soundtrack
อู้คุณพูดถูกที่สุดเลย
เมื่อกี้ที่ได้ฟังกันไปนี่แหละ
ใช่
ใช่
เนาะ
Awesome Mix Volume หนึ่งนี่คือในดวงใจเลย
<laughs>
ผมถึงขั้นซื้อเทปมาฟังอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่มันเหมือนมีทำเทปออกมาขายด้วย เรา
อ่ะฮะ
อ่า
ก็ซื้อเลยทั้ง volume volume หนึ่งทั้ง volume สองเลย
อินมากตาประกายมากมีมีให้เหลือให้ต้าเหนิงพูดด้วย
อินมาก อินมาก อ่ะ
อ่ะ
เออต้าเหนิงก็อินไม่แพ้กัน
ใช่ครับ
ตาเหนิงไม่ทำอะไรเอ๊ เลยเอวเลย
ร้องไปเลยเหรอ
<laughs> ร้องเลยนะเออ
ค่ะก็หนูก็เป็นแฟนมาเวลอยู่แล้วเหมือนกัน แล้วก็ตอนตอนที่ดูตอนนั้นก็นานมากแล้วเนาะ
อืม
แต่จำได้ว่าสิ่งที่โดดเด่นสุดก็คือจะเป็นเรื่องเพลงเหมือนกันค่ะ นอกนอกจากแบบ character ของตัวละครต่างๆ ซึ่งหนูชอบกรูทมาก
อ๋อ
เพราะว่าน้องน่ารักค่ะแล้วก็จะเป็นเรื่องเพลงที่แบบเด่นมาก
เออ
เวลาที่เรานึกถึง Guardian เนี่ยเราก็จะแบบนึกถึงเพลงก่อนตลอดเลย
จริงเนอะจริงๆแล้วสองคนนี้ชอบมากและคนนี้นี่ก็เหมือนไปโผล่อยู่ใน
อืม
เอ็ม วี ล่าสุดของเขาด้วยถูกไหมฮะ
ใช่
ใช่ใช่ก็ด้วยความ
ผม เราเราจับได้ว่าคนนี้เขาเนิร์ดมาเวลมากเพราะว่า
ใช่
เพราะว่ามิวสิกวิดีโอเพลงเพลงนึงอ่ะเพลงชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้จริงๆ
สิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบครับ
เออเขาเขามีแบบว่า
โอ้
Easter egg อิงมาทางแบบหนัง Guardians of the Galaxy
ครับ
เอ
ด้วย
ใช่ด้วยความที่เราก็เราก็เรียกว่าอะไรอะเนิร์ดมาเวลมาตั้งแต่เด็กอะเนาะมันก็เรียกว่าเป็น
อ
inspire ในงานของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราได้ทำเพลงทำ เอ็ม วี ก็เลยอ่ะหยิบหยิบมาใส่สักหน่อยเป็น Easter egg ขำๆ
นี่นี่อ่ะก็ไปดู
ครับ
เอ็ม วี ได้นะพูดถึงเรื่องความคาดหวังดีกว่าต้าเหนิง
ครับ
ค่ะ
Volume สามคืนนี้เราดูไหม
ดูค่ะ
ดูแน่เอาโหตาแบบว่าไม่พลาดแน่นอนหนูไม่พลาดแน่นอนคาดหวังอะไรกับภาคนี้
ดูแน่นอน
Volume สาม
ถ้าเกิดตั้งแต่เราที่ดูสองจบแล้วก็มาดูตัวอย่างเนี่ยคาดว่าว่ามันต้องแบบมีความแบบดราม่าอะไรเล็กๆน้อยๆแน่เลยอะเพราะว่า
อืม เออ
ตอนจบสองก็ค่อนข้างจะแบบเศร้านิดนึงเราอยากจะรู้ว่าแบบตอนสามมันจะเป็นยังไงอะ
หมายถึงว่าสามจะเสียน้ำตาอีกไหม
จะเสียน้ำตาไหมใช่อะ
คือคือเป็นหนังที่เปิดมาตลกอ่ะแต่สักพักหนึ่งฮุกเราปุ๊บ
ใช่
เออจริง
เรียบร้อย
ตอนสองจบหนูแบบเศร้าเศร้ามาก
ออกโรงมาหน้าเปียก ใช่
ใช่
คือครบทุกรสเนาะ
ครบรสจริงๆ
ใช่ใช่
ตลกดราม่าแอคชั่นมาเต็มต้อง Guardians of the Galaxy จริงๆเอออ่ะแล้วนนท์ล่ะ
อ่า มาที่คุณเนี่ยครับหนังเรื่องนี้มาถึงบทสรุปสุดท้ายแล้วบทสรุปส่งท้ายเราควรคาดหวังอะไรอ่ะ
ครับ โอ้โห คือด้วยความที่เราเป็นเอ่อ เอฟ ซี เจมส์กันอยู่แล้วเนี่ยเราก็คาดหวัง
ครับผม
บทที่ดี
อุ้ยแน่นอน
เขาจะเด่นเรื่อง มุกตลก comedy ต่างๆ นานาและ hook เราด้วยดราม่า
อืม
หลายเรื่องแล้วเจมส์กันเราทำอย่างนี้เราหลายเรื่องแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า โอ้โห ถ้าพอเป็นเจมส์กันเราไว้ใจเลยอะแล้วเป็นเรียกว่าเป็นบทสรุปของ Guardian ด้วยเรารู้สึกว่า มันน่าจะเป็น ไตรภาคที่สมบูรณ์แบบของ The Guardian of the Galaxy ครับ
อืมมาก่อนที่จะได้รับชมการสำหรับทุกคนก็คือวันที่สามพฤษภาคมนี้ละ
ค่ะ
ครับ
วันพุธนะแต่
วันที่ค่ะ
ครับผม
สำหรับเราทุกคนในที่นี้ก็คือหลังจบงานสองทุ่มเดี๋ยวได้ไปดูกันก่อนใครเออก่อนที่จะไปดู
ดูเลย
ครับผม
ทราบมาว่ามีความ Exclusive ของทั้งสองท่านนี้ต้าเหนิงรู้เปล่านั้นหน่อยนี่นี่แบ่งพักแบ่ง
ครับ
แบ่งเลย
แบ่งแบ่งภาค
แบ่ง
tag team tag
เลยทีเดียว
พักพวกเลย
team tag team ก่อน tag team
แบ่งพักพวกเลย
นั้นนนท์กับพี่แชมป์นี่ได้ไปสัมภาษณ์คริสแพทมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์เจมส์กันมาด้วย
ใช่ครับทั้ง
ใช่ครับ
ผู้กำกับ
ซูมนะทั้งซูม
ทั้งซูมทั้ง
ทางซูม
เขาไม่ชวนเรา
ซูม
คอคอไปคุยกันมา
นะ
เออ
คอไปคุยกันมา
ใช่
ไม่
ทำไมไม่ชวน
ไม่
ตอนนี้ผมเป็นเพื่อนกับเจมส์กันเรียบร้อย
ฝั่งนี้บ้าง
นี่
เอ้ย
นี่
เจมส์แล้วเขามีฝากข้อความมาด้วยถูกไหม
เขาไปฝากข้อความมาด้วย
ให้ดูพร้อมกันเลยดีไหม
ดูพร้อมกันเลยฮะเพราะว่าผมเองยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ยังยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเลย
อ๋อเป็นต่อไปนี้จะเป็นคลิปสัมภาษณ์สุด exclusive นะฮะระหว่างผมและณนนท์เนี่ยนั่งคุยกับคริสแพทแล้วก็เจมส์กันนะครับ
ครับ
อ่า
ซึ่งยังไม่มีออนไลน์ที่ไหน เราให้ดูที่นี่งานแรกนะครับ
ที่แรกเลย
ใช่ครับผม แล้วถ้าอยากดูทีหลังค่อยไปดูที่ Channel จอ Just Do It ได้พรุ่งนี้ครับผม
โอเค แต่ตอนนี้
วันนี้ exclusive
ดูดูส่วนหนึ่งก่อน
ใช่
ส่วนหนึ่งการสัมภาษณ์ต้าเหนิงพร้อมเปล่า
ใช่
พร้อมค่ะ
พร้อมนะอ่ะเดี๋ยวเราขยับมาทางด้านนี้แล้วเดี๋ยวรับ
ได้ครับ
เป็นไงตื่นเต้นไหม
ชมกัน มา
ตื่นเต้นดิ
นันนนท์ก็ยังไม่ได้ดูใช่ไหมยังไม่ได้ดูเลย ดูพร้อมๆกันสดๆที่นี่ที่แรกครับพร้อมแล้วเชิญรับชมครับ
What the matter is your head? Another one, another one is coming.
Going on?
Hey, almost there.
I don't hear the music anymore.
Look so they want. Let's go.
Let's go!
Let's go.
Go love.
We were always searching for a family until we found each other.
Guardians of the Galaxy Volume สาม วันที่ สาม พฤษภาคมนี้โรงภาพยนตร์ เป็นไง
สุดยอด
พวกผมนี่ดีกรีไม่ธรรมดานะ
ดีกรีไปชวนเขาร้องเลยทีเดียว
ร้องเพลงกับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนำมาแล้วนะ
เผื่อเผื่อว่าเผื่อว่าเพจต่อไป
ดูเขาจอยกันมากเนอะต้าเหนิงเนอะ
จริงค่ะ
จอยจอย
แต่ไม่คิดว่าจะแบบขนาดนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ผม
ไม่
ไม่คิด
ก็ไม่
ไม่คิดว่า
ว่าจะชวน
คิดเหมือนกันว่ามัน
จะจะจะ
เขาร้อง
จะออกมา
แบบไหนจะ
เพลง
ขนาดนี้
แบบไหน
เขางงปะ ตอนแรกเขางงปะ
ไม่งง
ไม่งงเขาเอาด้วยเลย
อ๋อโอเค
เขาเอาด้วย
คือคือเขาชอบเลยอ่ะ
ชอบมาก
เขาชอบเขาชอบ
คือเขาน่าเขาน่าจะแบบว่า feel แบบคุยกับคุยกันจริงจังมานานอ่ะ
อ่า
มาเจอไอ้แก๊งนี้ เล่นล้อเขาไปเรื่อยร้องไห้ไม่ไปถามนักแสดงเขา
มีแบบทิชชู่มาซับหน้ากันเลยทีเดียวซับน้ำตากันเลยทีเดียวก็บอกว่าถ้าชวนร้องถ้ากล้าชวนแล้วก็กล้าร้องกลับ
เราก็ถาม ใช่ใช่ ครับ ใช
เน่อะโอ้ enjoy กันสุดๆเลยนะครับ
ผมดังนั้นผมแอบถามเดี๋ยวยังไม่ได้ถาม
ฮะ
feedback เลยเพราะว่า
ครับ
ในฐานะเป็นนักแสดงเหมือนกันฮะ
ครับ
มีคนมาสัมภาษณ์คุณมานาน
อ่าฮะ
ได้ไปลองสัมภาษณ์คนอื่นแล้วเป็นไงบ้าง
เอ่อผมเข้าใจแล้วว่าการที่ผมตอบเยอะๆให้คนที่มาสัมภาษณ์ผมดีแล้ว ผมรู้สึกว่าโอเค ผมเข้าใจแล้วว่ามันมันเตรียมมันมีการเตรียมมันมีการเตรียมสคริปต์มีทำการบ้านมาถามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ถามแล้วเขาอยากรู้จริง
อืม
ๆเราก็
อืมอืม
รู้สึกว่าโอเค เราก็จะจะตอบเยอะต่อไปถึงแม้ว่าเขาจะมีงานที่อื่นก็ตามผมก็จะชวนเขาคุย
ครับผม
นะ ครับผม
<laughs> โอ้โหนี่แหละ
แต่หนักแต่หนักกว่าคือเราชวนเขาร้องเพลงนี่แหละ
ใช่อันนี้อันนี้
ใช่
เราเรา
คือสิ่งที่ผมไม่เคยเจอ
เรารู้สึกว่ามันภาคสุดท้ายแล้วอะเราเราอยากเป็นคนไทยที่ได้ร้องเพลงกับเจมส์กัน
ใช่ ใช่ ใช่
คุณทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้วครับอ้าวพี่แชมป์ให้โอกาสเลยเชิญชวนรับชมคลิปเห็นบอกว่าจะวันพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับผมถ้าใครอยากดูคลิปนี้อีกรอบนะครับแบบเต็มๆนะฮะติดตามได้ครับที่ช่องจอดอ Just Do It พิมพ์จารีภาษาอังกฤษส่วนดูภาษาไทยครับผมทาง YouTube ครับผม
นี
ขอบคุณมากครั่บ
ขอบคุณมากครับ ทั้งสองคนครับ ขอให้เป็นตัวแทนได้เชิญชวนรับชมกับภาพยนตร์กัน Guardians of the Galaxy Volume สาม ครับณนนท์กอลเลอร์
ครับผมก็เอ่อภาคสุดท้ายแล้วนะครับของเอ่อ Guardian of Galaxy นะครับผมก็เอ่อมาดูบทสรุปที่สวยงามไปด้วยกันนะครับผมทุกโรงภาพยนตร์เลยครับ
ขอบคุณณนนท์ครับตาเหนิง
ค่ะ ค่ะ ก็ต่อจากนั้นนะคะ ก็วันพุธนี้ สาม พฤษภาคมนะคะ แล้วก็จองตั๋วได้แล้ววันนี้ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับบทสรุปจะเป็นอย่างไร
บทสรุปที่ยิ่งใหญ่นะฮะแล้วก็มาจากคนที่เริ่มต้นเรื่องราวทั้งหมดเองเจมส์กันนะฮะนี่คือหนึ่งในแฟรนไชส์ไม่กี่แฟรนไชส์ของ Marvel นะที่ผู้กำกับคนเดียวตลอด
จริง
นั่นหมายความว่าวิสัยทัศน์ต้องถูกต้องแม่นยำแล้วก็ยิ่งใหญ่แน่นอน
โอ้
ครับผม
อ่ะรอติดตามกันได้นะฮะสามพฤษภาคมนี้รับชมกันได้ที่โรงภาพยนตร์นะครับกับ Guardians of the Galaxy
ทุกโรงทั่วกาแล็กซี่อ่า
ใช่แล้วนะฮะส่วนตอนนี้ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนมาก แต่ยังไม่ไปไหนอย่างแน่นอนถ่ายรูปเสร็จเตรียมตัวแล้วก็ไปรับชมก่อนใคร
ครับ ครับผม
เนอะขอบคุณมากๆครับ ส่งเสียงดังๆครับณนนท์ต้าเหนิ
ขอบคุณค่ะ
ง